วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าเวลาที่เราชำต้นกวักมรกตนะครับโดยใช้ส่วนต่างๆของเอ่อของเขาเนี่ยนะครับก็คือระหว่างใบนะครับผมใบเปล่าๆนะครับผมแล้วก็ลักษณะของใบที่ติดก้านของลำต้นมาด้วยนะครับผมใบติดก้านนะครับผมและ ตัว ลำต้นใหญ่ปึกอย่างนี้นี่อันไหนเนี่ยนะครับมันจะช้ำติด แล้วทำให้เกิด หน่อนะครับแล้วทำให้เกิดต้นใหม่ได้ไวกว่ากันนะครับผมเรามาหาคำตอบได้ในวันนี้เลยนะครับ อยู่กับน้าต้องนะครับวันนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่าผมให้ ได้เข้าไปในกลุ่มของกวักมรกตนะครับผมแล้วก็พบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกระแสของกวักมรกตเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่เป็นต้นที่เป็นใบด่างเนี่ยนะครับราคาเนี่ยโอ้โหดุเดือดมากนะครับผมมีคนเอามาขายก็คือเอาใบเนี่ยนะครับมาชำแล้วก็เกิดตุ้มนะครับแล้วก็เกิดรากออกมาเนี่ยนะครับผมแล้วขายกันที่ใบหนึ่งเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทกันเลยนะครับผม อ่านะครับบางท่านถ้าลายสวยมากๆแค่ใบอย่างเดียวยังไม่ชำเนี่ยนะครับก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย แล้วนะครับผมอ่าโอเคทีนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการทดลองนะครับผมก็ไปดูคลิปจากต่างประเทศนะครับเนื่องจากว่าเอ่อ เขาทดลองมาให้เราดูแล้วนะครับผมเขาก็ทำการทดลองระหว่าง เอาใบเนี่ยนะครับมาชำในน้ำนะครับผมแล้วก็ไอ้ก้านที่ติดลำต้นเนี่ยนะครับผมแล้วก็อันใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันไหนที่มันแบบว่าจะมีรากมีหน่อนะครับแล้วก็เกิดใบอันใหม่ได้เร็วกว่ากันเนี่ยนะครับถ้าเกิดตามสามัญสำนึกของเราเนี่ยนะครับผมหลายๆท่านเอาเป็นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ตอบว่าอันใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมไอ้ลำต้นเนี่ยนะเอาเวลาเอาไปชำเนี่ยแล้วมันจะเกิดหน่อได้ได้อ่าได้ดีกว่านะครับแล้วราคาขายเนี่ยนะครับในท้องตลาด แพงกว่านะครับถ้าเกิดก้านแบบนี้แล้วเป็นมาจากต้นด่างเนี่ยนะครับราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยนะครับผม นะแต่ในขณะที่อีใบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเดียวนะครับผมแบบนี้หรือใบแบบติดก้านแบบนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับผมอ่ะ ทีนี้เรามาดูการทดลองนะครับก็มีคนทดลองนะครับเอาไอ้พวกส่วนประกอบส่วนไอ้ส่วนต่างๆเนี่ยนะครับของต้นกวักมรกตเนี่ยเอาไปชำในน้ำนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับผลปรากฏว่ายังไงบ้างครับผมปรากฏว่าวันเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับผมก็คือ ทุกอันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบเนี่ยนะครับผมหรือว่าไอ้ตัวก้านเนี่ยทุกอันเนี่ยนะครับผมออกรากออกมาหมดนะครับผมออกรากมาหมดจำฟังนี้นะครับออกรากกันหมดเลยนะครับผม แต่ว่ายังไม่ออกตุ้มนะครับผมยังไม่มีตุ้มทีนี้พอเวลาผ่านไปนะครับผมประมาณสามเดือนนะครับสิ่งที่แบบ Amazing นะครับก็คือว่าปรากฏว่าไอ้เจ้าลักษณะที่เป็นนี่ ไอ้ใบเฉยๆเนี่ยนะครับผมกับไอ้เจ้าที่แบบว่าใบติดกับก้านเนี่ยนะครับมันออกตุ้มออกหน่อนะครับผมที่ใหญ่กว่านะครับผมที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่เป็นใบติดกับไอ้ตัวก้านเนี่ยนะครับผมมันใหญ่มันมันออกหน่อที่เอ่อเป็นตุ้มนะครับที่มีขนาดใหญ่มากกว่าไอ้เจ้าใบเฉยๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับในขณะที่ไอ้เจ้านี่นะครับผมไอ้เจ้านี่นะครับมันออกแต่รากขาวๆอย่างเดียวนะครับผมมันไม่ออกตุ้มนะครับผมอ่ะ ทีนี้วันเวลาผ่านไปประมาณหกเดือนนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับจากรูปนี่เลยก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าใบเนี่ยนะครับ เจ้าใบเฉยๆเนี่ยนะ ตุ้มมันก็ใหญ่มากขึ้นใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีหน่อออกมาแล้วก็มีใบออกมาใหม่สองอันนะครับผมใบใบเอ่อเป็นเป็นหน่อแทงขึ้นมาใหม่แต่ว่าไอ้ใบนี้มันยังไอ้หน่อนี้มันยังอ่อนๆอยู่มันออกมาสองสองใบก่อนนะครับผมแต่พอถ้าเกิดว่ามันได้แทงหน่อยอดที่สามออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณใบที่มากขึ้นนะครับผมอ่า ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับไอ้เจ้าต้นต้นนี้นะครับเหมือนกับไอ้ตัวไอ้ไอ้เจ้าใบที่ติดกับก้านมาเนี่ยนะครับผมออกมาเหมือนกันนะครับแต่ตุ๊กลักษณะของตุ้มเนี่ยนะมันจะใหญ่กว่าเจ้าใบเฉยๆนะครับผมมีขนาดใหญ่กว่าใบเฉยๆนะครับแล้วไอ้เจ้าหน่อเนี่ยนะครับขนาดก็ใหญ่กว่านะครับแล้วมันก็ดูแล้วเนี่ยนะมีความพร้อมในการที่จะแตกหน่อออกมาใหม่เนี่ยได้ง่ายกว่าเจ้าใบเฉยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า ในขณะที่ไอ้เจ้าก้านนะเจ้าก้านไอ้ลำต้นของมันใหญ่ปิ๊กใหญ่บึ้งเนี่ยนะครับแล้วก็แพงสุดเลยเนี่ยนะครับมันออกแต่รากขาว ออกแต่รากขาวออกมาแต่ว่ามันยังไม่มีตุ้มมีหน่อออกมาให้เราเห็นนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับระหว่างการใช้ใบนะครับ อย่างเดียวกับอีเจ้าแบบนี้นะครับผมเหตุผลนะครับผมก็คือว่าเวลาที่เราเอาเข้าไปชำเนี่ยนะครับถ้ามีส่วนประกอบของใบมาเนี่ยนะครับใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารเสร็จแล้วก็จะส่งออกอ่าเดี๋ยวเริ่มจากรากก่อนเริ่มแรกมีรากออกมาก่อนนะครับรากดูดอาหารขึ้นไปแล้วก็ทำให้ใบทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงใบสังเคราะห์แสงเสร็จสร้างอาหารเสร็จแล้วก็จะมาส่งมานะครับสะสมอยู่ที่บริเวณตรงตุ้มนะครับผมหรือลำต้นใต้ดินของเขานะครับไอ้ไอ้ตุ้มเนี่ยมันคือลำต้นใต้ดินแล้วมันก็พร้อมที่จะแทงหน่อใหม่ๆออกมานะครับผมนะเพราะนั้นความสำคัญก็คือว่ามันควรจะต้อง มีใบนะครับเพื่อที่จะสังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารแล้วก็มาสะสมอาหารให้ตุ้มนะครับให้ตุ้มหรือลำต้นใต้ดินของเขานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาก้านมานะครับผมก้านเนี่ยนะครับมันสังเคราะห์แสงได้น้อยกว่า กว่าใบนะครับผมกว่าใบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือนนะครับหรือถ้าเห็นได้ชัดเนี่ยหกเดือนเนี่ยนะครับเจ้าตัวใบเนี่ยไอ้ที่มีส่วนประกอบของใบเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่า ก้านเฉยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นจากผลการทดลองโดยคนอื่นนะครับซึ่งผมเอาเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปเป็นระยะระยะนะครับจะเห็นว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้นะครับผมเลือกได้ไอ้แบบที่ผมว่าซื้อมาแล้วชำแล้วแบบคุ้มที่สุดก็คือต้องเป็นส่วนประกอบของที่เป็น ใบแล้วก็มีติดก้านออกมานะครับผมมันจะทำให้ รากมันงอกเร็วและมีตุ้มออกมาได้ใหญ่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้เกิดลำต้นใหม่ที่ใหญ่และแข็งแรงได้เร็วที่สุดนะครับผมนะทีนี้แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นใบอย่างเดียวนะครับผมเอาให้มันมีส่วนประกอบใบในการสร้างอาหารแล้วก็สะสมอาหารจนเป็นตุ้มเนี่ยนะครับผมมันก็จะเร็วกว่า ก้านเฉยๆนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผม ว่าเวลาที่เราจะ เอฟ ของราคาแพงเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยก็คือควรจะต้องเป็น นะผมก็เจ็บมาแล้ว <laughs> ก่อนผมจะไปศึกษาหาความรู้มานะครับก็คือแนะนำว่าควรจะต้องเป็นใบที่มีส่วนของก้านนะครับผมจะเร็วที่สุดนะครับผมอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าส่วนอื่นนะครับผมส่วนใหญ่เขาก็จะขายกันแต่ใบเนื่องจากใบหนึ่งก็ สามสี่ร้อย แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเอาแบบดีและเร็วที่สุดเลยนะครับผมก็ควรจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือนะลำต้นมันเขาก็จะเป็นเดี๋ยวนะมามามาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกันนะผมถอยกันอ่ามาเป็นแบบนี้ส่วนที่แบบว่า ถ้าเราเอาไปทำแล้วแบบว่าออกรากออกมาเร็วที่สุดเลยนะก็คือเจ้าต้นแบบเอาแบบนี้ครับคือมีใบด้วยแล้วก็มีก้านอ่อนด้วยก้านเล็กๆนี่แหละออกตุ้มออกมาได้แบบรวดเร็วมากในขณะที่ ถ้าเกิดว่ามี ก้านนะครับและมีใบเนี่ยนะครับผมตัวตุ้มมันก็จะออกมาได้เร็วเหมือนกันนะครับผมก็คือความสำคัญเนี่ยก็คือต้องมีมีใบนะครับให้มันมีใบติดมาด้วยก้านอย่างเดียวเนี่ยช้านะครับแพงกว่าด้วยแพงกว่าด้วยครับผมโอเคครับ ก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผม เอ่อเวลาที่จะ เอฟ กวักมรกตเนี่ยครับราคาแพงนะครับผมโดยเฉพาะกวักด่างเนี่ยนะครับผมเราก็ควรจะเลือกส่วนประกอบนะครับที่เราคิดว่ามันจะสามารถที่จะสร้างผลผลิตให้กับเราได้รวดเร็วกว่านะครับผมก็ลองเลือกหากันดูครับผมเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือก ซื้อกันตามความเหมาะสมตามกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีครับผมโอเคครับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ